แหมเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจครับ นิตยสารดังครับ 442 ครับ ดังระดับโลกเลยนะครับทำการเปิดให้แฟนฟุตบอลทั่วโลกเนี่ยลงคะแนนโหวตโลโก้สโมสร ว่าสโมสรไหนสวยที่สุดในโลก ปรากฏว่าลำปาง FC ครับสโมสรระดับดิวิชั่น1นะฮะหรือไทยลีก1เนี่ยได้อันดับ 2 ของโลกไปครองครับ สมญานามรถม้ามรกตลำปาง FC เนี่ยได้คะแนนโหวตมากถึง 37.5% พร้อมกับคำนิยามจาก 442 ว่าหลายทีมต้องกลับมาคิดว่าโลโก้ของพวกคุณเนี่ยเทียบกันไม่ได้กับทีมฟุตบอลระดับกึ่งอาชีพของไทย น่าทึ่งมากครับ ออกแบบได้อย่างยอดเยี่ยมเขาบอกอย่างนั้น เอา1 ใน 10 ของโลโก้ที่ดีที่สุดที่ 442 เขาสำรวจมาแล้วนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยได้แก่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับสโมสรเก่าแก่ของฮอลแลนด์ อันดับ 2 ลำปาง FC ของไทยเย่ อันดับ 3 FC โคโลนของเยอรมัน อันดับ 4 ซามโดเรียของอิตาลี อันดับ 5 ก็มาจากเม็กซิโกครับลีโอเนสเนกรอสนะครับ อันดับ 6 เบอร์มิงแฮมจากอังกฤษครับเบอร์มิงแฮมซิตี้ อันดับ 8 คือ CSKA มอสโกจากรัสเซีย อันดับ 9 ก็คือ FC บาเซลจากสวิตเซอร์แลนด์ และอันดับ 10 ครับ หงแดงลิเวอร์พูล